เดี๋ยวเรากินลูกชิ้น กินลูกชิ้น <laughs> เมื่อกี้ใช่ไหมที่เรากินกาแฟมานะครับ แล้วก็ขับรถมาพอถึงขอนแก่นปุ๊บนี่คือปวดฉี่แบบหนักมาก เออ <laughs> ลาวแตกเลยครับ
โอ้คำนี้ดีมาก
กินยังไงก่อน ใครๆก็บอกว่าคำนี้ดีมาก เดี๋ยวหาว่ารีวิวให้ร้านอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ คุ้มหาที่ไหนไม่ได้มาหาที่นี่ครับ มีสองหกเก้านะ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปอยู่กับหนึ่งวันที่จะต้องเดินทางอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คงจะต้องไปเติมน้ำมันก่อน แล้วก็จากนั้นเราก็จะไปที่คลินิกจะไปทำฟันให้เรียบร้อย ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานแต่ว่าที่นานก็คือว่าจะต้องเดินทางนั่นเองนะฮะก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่งหรืออาจจะเกือบเกือบสามชั่วโมงคุณหมอนัดบ่ายโมงครึ่งตอนนี้สิบโมงแล้วไม่รู้จะทันหรือเปล่า <laughs> ไปเดินทางไปด้วยกันครับ ครับผมขอบคุณครับ คนครับตอนนี้เรามาถึงพื้นที่ของขอนแก่นแล้วนะ ก็มาแวะปั๊มก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลายังไม่ถึงบ่ายโมงด้วยซ้ำเนี่ยเรามาถึงก่อนเวลาตั้งนานนะอ้อทุกคนแล้วก็มีนี่ด้วยนะ เมื่อกี้นี้ไปซื้อของหวานกับคุณยายมานะครับได้ขายยักถุงแล้วยาย
เออได้ขายเก้าถุงสิบถุงนี่ล่ะ
โอ้ได้หลายอยู่ครับ
<laughs>
ขายเบิดไวๆนะครับ
จ้า
รอบก่อนเนี่ยเคยมาผ่านทางนี้อยู่เหมือนกัน แล้วก็คุณยายก็เหมือนจะทำของหวานแบบนี้แหละนะครับ เหมือนช่วงนั้นคุณยายไม่ค่อยได้ขาย รอบนี้มาผ่านมาเจออีกก็เลยแวะซื้อกับคุณยายซะหน่อย เมื่อกี้คุณยายก็บอกว่าขายได้เป็นสิบถุงแล้วล่ะเหลืออีกค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ขอให้คุณยายขายหมดเร็วๆนะครับ ใครที่ผ่านมาทางนี้นะครับปั๊มปตทก็คือจะผ่านจากทางเชียงยืนมหาสารคามนะครับ ผ่านเข้าไปในตัวเมืองขอนแก่นก็อยู่ฝั่งซ้ายมือเลยนั่นแหละครับ ใครแวะมาทางนี้ก็สามารถมาอุดหนุนคุณยายได้นะครับมุมกล้องอาจจะแบบนิดนึงนะลืมเอาขาตั้งกล้องลงมาครับทุกคนนี่ลูกชิ้นเดี๋ยวให้ดู นี่อุ้ย มันหยดใส่ กางเกง ยังไม่ทันกินเลยเปื้อนซะละกินเถอะ ทุกคนมีใครเป็นเหมือนกันไหมครับ เวลาที่แบบกินกาแฟมาแล้วเนี่ยผ่านไปสักชั่วโมงหรือสองชั่วโมงประมาณนี้ครับมันจะรู้สึกแบบปวดฉี่แบบปวดหนักมากเลยนะระหว่างที่เมื่อกี้ใช่ไหมที่เรากินกาแฟมานะครับแล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆพอถึงขอนแก่นปุ๊บนี่คือปวดฉี่แบบหนักมากก็คือต้องเข้าห้องน้ำก่อนอันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับใครที่พอจะมีข้อมูลที่แบบเป็นทางการหรือว่าเป็นแบบการแพทย์หน่อยอ่ะก็ช่วยเมนบอกกันทีนะครับเพราะว่าเวลาที่มันปวดแล้วปวดแรงๆอย่างเงี้ยมันก็จะแบบปวดแบบจุกอะปวดแรงมากมันมันต้องแบบไปปล่อยออกตอนนั้นเลยนะครับก็นั่นเองและตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่หมด มันหวานเกินไปหน่อยส่วนของหวานของคุณยายเอาไปกินที่ห้องพี่สาวแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรากินลูกชิ้น กินลูกชิ้น <laughs> เดี๋ยวเรากินลูกชิ้นเสร็จนะครับเราก็จะเดินทางต่อไปที่คลินิกวันนี้เราจะได้พักกับพี่สาวนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ถึงจะเดินทางกลับอีกครั้งหนึ่งใกล้จะถึงเวลาแล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่คลินิกกันไปครับ อีกสี่นาทีแต่ว่าเรายังไม่ถึงคลินิกเลยอะรถติดแบบอย่างเยอะนี่ก็ลืมว่ามันจะรถติดเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ เราไป ทำฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคือต้องเล่าอย่างนี้ก่อน ตอนที่เราขับรถมาเนี่ยแบบคือก็ไม่คิดว่ามันจะสายขนาดนี้แต่ทีนี้ไปจอดปั๊มปรากฏว่าออกมาเนี่ยมันเหลือเวลาอีกยี่สิบนาทีตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะแบบเออมันก็คงแบบทันเวลาอยู่อะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายมาเจอรถติดโอ้โหบันเทิงเลยครับมาถึงคลินิกนี่คือสายไปแล้วห้านาทีนะครับพีคไปกว่านั้นก็คือว่าคนเต็มคลินิกเลยครับที่นัดบ่ายโมงครึ่งมันก็กลายมาเป็นบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงก็รีบมากนะครับไม่ได้ถือกล้องลงไปด้วยเลยนะอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะขออภัยกันไว้ณที่นี้ด้วย เพราะว่ามันสายจริงๆย้ำกันอีกรอบว่าคลินิกคือดีมากเจ้าหน้าที่ดูแลดีนะครับแล้วก็คุณหมอนี่คือแบบใจดีมากหลังจากนี้เราจะเดินทางไปที่หอพักของพี่สาวนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นครับ ถึงแล้วทุกคนของฝากจากคุณแม่ฝากมาให้คุณพยาบาลรออยู่นั่นแล้ว สวัสดีครับ มาถึงเนี่ยนะครับก็ขึ้นห้องพักไปนะครับแล้วก็พักผ่อนอะไรตามอัธยาศัยและตอนนี้เราจะพาทุกคนไปที่ร้านบุฟเฟ่ที่มีชื่อว่าโคฮากิว โคฮากิวนี่เป็นร้านเปิดใหม่นะครับ ก็ประมาณเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ปี หกห้า ประมาณเดือนน่าจะกันยา เป็นร้านบุฟเฟ่ที่มีอาหารหลากหลาย มีโคขุน มีหมู มีอาหารทะเลด้วย สองร้อยหกสิบเก้า บาทต่อคนไม่จำกัดเวลาด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้างครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านกันแล้วนะครับ นี่เรามาพบกับใคร เข้ามาถึงก่อนเราแล้วนะ สวัสดีครับ
ไม่ใช่วันนี้เพิ่งสระผม
Hi อ่ะทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูอาหารครับ
ทีเด็ดก็คือ
ทีเด็ดก็คือ
ผักแต่ว่าตอนนี้มันมัน มันเหลือน้อยแล้ว
อ๋อ เออ มันดูทรงแบบกรอบๆไหม
ใช่แล้วก็สะอาดดี
เนาะ เออ มาทุกคนครับ ตอนนี้เราไปหอมมาแล้ว นี่ อันนี้เป็นเซตเนื้อนะครับ จริงๆ ตั้งใจว่าจะมากินเสือร้องไห้ แต่ว่าเขาไม่เอามาแล้วครับ เขาไม่เอามาแล้วครับ ถามพนักงานด้วยพนักงานก็บอกว่ามีอยู่สามอย่าง จริงๆมันมีสี่นะครับ ก็มีลิปอายกับสันนอกโคขุน แล้วก็มีผักนี่ เอาลงไปแล้วบางส่วน ที่นี่คือโคฮากิวนะครับ เป็นร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลีที่ดัดแปลงให้เหมาะกับคนไทยนะครับอ่ะหยิบผักมาแล้วด้วยนี่สีสวยมากเลยนะ
สวย
จริงนี่อ่ะอ่ะอ่ะมีมาอ้างแล้วหนึ่ง อู อ
มันจะดี
ู อามใหญ่ๆ กลิ่นหอมมากทั้งน้ำจิ้มทั้งเนื้อ อืม อืม อร่อยผักกรอบมาก อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้สูตรของทางร้านนะครับ เราก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เราเอามาก็คือจะเป็นซีฟู้ดเดี๋ยวให้ดู นี่ อืม เขาจะมีอีกอันนึงที่เป็นแบบน้ำจิ้มงา แต่ว่าปกติเราจะกินแบบสองอย่างนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้เอามาลองกลัวไม่หมด <laughs> ใครๆก็บอกว่าคำนี้ดีมาก
ต้องหิวตามแล้วไหม
โอ้โหกินได้ไหม สมคำล่ำลือมาก ใครเป็นคนแนะนำเอ่ย นี่ทุกคน เออ <laughs> ลาวแตกเลยครับ <laughs> อย่าหาว่ารีวิวให้ร้านอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ แต่มันอร่อยจริงๆ มาเหอะคุ้มสองหกเก้าไม่จำกัดเวลา หาที่ไหนไม่ได้ มาหาที่นี่ครับ มีสองหกเก้านะ กินเนื้อก็ต้องมีน้ำ mix berry ดีมาก ไม่ได้หวานจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้จืด อิ่มแล้วทุกคนหมดเกลี้ยง สิ่งที่จะตามมาคือไอติมนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาชิมไอติมก่อนว่าไอติมร้านนี้เป็นไงบ้าง ไอติมที่ตักมานะมันจะมีสองรสก็คือชาเขียวกับนมฮอกไกโด แต่ว่าจะชิมนมก่อนเนาะ กลิ่นเหมือนนมเม็ดเลย แต่อร่อยนะ อร่อย ไม่หวานมาก ก็ได้กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลองพร้อมกันว่าอร่อยมากๆเลย
ทำไมต้องร้องก่อน
<laughs> มันแสบ อร่อยจนต้องลอง <laughs> สำหรับค่ำคืนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ใครที่อยากจะมาลิ้มลองรสชาตินี่โคฮากิว บี บี คิว นะครับผม เด็ดสุดยอด อร่อยไหมครับ
บอบอก
เขาบอก
ต้องมาลองเอง
นั่น อร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
คนชวนนี่คนชวน
ใช่เป็นร้านประจำมาตลอด
มาลองทุกคนมาลอง ใครยังไม่มาให้รีบมาซะ ทุกคนครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ หลังจากที่เราเดินทางมาเมื่อคืนเนาะเมื่อคืนนี้ลืมปิดคลิป <laughs> วันนี้ก็เป็นวันเดินทางกลับนะครับ เป็นวันที่สองเพราะว่าเราพักกับพี่สาวคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็ทานข้าวทานอะไรเสร็จก็กลับที่พักนอนเลยนะครับ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งวันเดินทางของผมนะครับ ที่เหมือนจะดูไม่ยุ่ง แต่ว่าก็เหมือนจะยุ่ง <laughs> คือแบบมาแบบรีบๆอะไรอย่างนี้นะฮะ มันก็เลยแบบดูยุ่งนิดนึง เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญเหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามนะสำหรับใครที่ติดตามอยู่แล้วนะครับ อยากจะให้ทำคลิปแบบไหนนะครับ ก็ฝากกันเข้ามาได้นะนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ได้คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ขอตัวขับรถก่อนนะ กลับบ้านก่อนครับ